สวัสดีครับ คุณผู้ชมอยู่ในรายการวิเคราะห์ราคาภาษาเทรดเดอร์ กับการวิเคราะห์ราคาสินค้า หนึ่ง นาที สั้นง่ายเข้าใจได้ใน หนึ่ง นาที ราคา MANA ล่าสุด สองจุดแปดสาม เหรียญนะครับ แนวรับที่สำคัญ สองจุดสอง ตอนนี้หากยืน สองจุดสอง ได้มีโอกาสวิ่งไปต่อ อาจจะเจอแนวต้าน สี่จุดเก้าแปด แต่ถ้าหลุด สองจุดสอง เนี่ย ระยะสั้นอาจจะออกก่อนเพื่อนะฮะบางทีเนี่ยเขาอาจจะไซด์เวย์ยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ชอบเก็บรอหลุด สองจุดสอง ซึ่งมันจะกลับภาพกันนะครับ หนึ่งจุดแปดเจ็ด เอ่ย หนึ่งจุดหกเจ็ด เอ่ย สำหรับคนที่ถ้าชอบทยอยเก็บสามารถเก็บได้สำหรับ MANA แต่ระยะสั้นที่มองว่าอยากจะพิจารณาเข้าเมื่อราคาวิ่งวิ่งหลุด สองจุดสอง มาไม่แนะนำ เพราะถ้าหลุด สองจุดสอง มาแล้วมีโอกาสไซด์เวย์หรือราคาจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบสูงระยะกลางถึงยาว หนึ่งจุดแปดเจ็ด หนึ่งจุดหกเจ็ด ถ้าเห็นราคาเหล่านี้ทยอยเก็บได้ เพราะหลังจากนี้มีโอกาสราคาจะปรับตัวขึ้นไปที่แนวต้านเดิม สี่จุดเก้าแปด เหรียญครับ ในขณะที่ถ้ามาดูราคา MANA ในประเทศก็เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยไม่ควรหลุดที่โลเดิมประมาณ เจ็ดสิบห้า บาท ล่าสุดอยู่ เก้าสิบสี่ บาทถ้าเขาไปต่อแสดงว่าเป็นพื้นที่ของการชิงเล่นสั้นแล้วก็วิ่งกันต่อนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทเป็นแนวต้านที่สำคัญนอกเหนือจากนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทครับ แต่ถ้าเขาหลุด เจ็ดสิบห้า บาทมาแล้วเนี่ยจะเป็นที่ของคนที่ชอบทยอยเก็บทยอยเก็บหาของถูกนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า จนถึง ห้าสิบห้า ตรงนี้เป็นที่ของคนที่ย่อแล้วซื้อลึกๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบวิ่งชอบซิ่งหรือวิ่งแรงๆ การหลุด เจ็ดสิบห้า คนที่ชอบราคาวิ่งแรงอาจจะออกก่อน และคนที่ชอบซื้อเก็บเมื่อราคาถูกๆอาจจะเข้ามาแทนนะครับ หลังจากนี้คนที่ชอบราคาวิ่งวิ่งรอดูเส้น trend line ครับ ถ้าราคาทะลุขึ้นมาทดสอบแนวต้านประมาณ เก้าสิบเจ็ด และย่อลงมาประมาณสัก เจ็ดสิบห้า ค่อยกลับมาซื้อ เพราะถ้าซื้อได้แถวแถว เจ็ดสิบห้า high เดิม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หรือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบอยู่ครับสำหรับตัวนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมทำงานในการที่จะนำเสนอข้อมูลดีๆต่อไปในอนาคต แล้วกลับมาพบกันใหม่หลังจากนี้ สวัสดีครับ